บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนเบอร์หนึ่งอสังหาริมทรัพย์ไทยและผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัล 39 สาขาทั่วประเทศ สร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่ Central World Bangkok Countdown 2024 ณ Central World Times Square of Asia หนึ่งเดียวใจกลางกรุงเทพ ตอกย้ำ World Entertainment Countdown อันดับหนึ่งตลอดกาล ยาวนานกว่า 2 ทศวรรษ ด้วยวินาทีแห่งประวัติศาสตร์ ที่ผู้คนนับแสนพร้อมใจร่วมนับถอยหลัง สู่ศักราชใหม่ปี 2024 ท่ามกลางพลุอลังการ ผสานความสุดล้ำบนจอ panoramic ใหญ่ที่สุดในโลก สุดมันไปกับโชว์ดีที่สุดตลอดกาลจากสุดยอดศิลปิน K-POP อย่าง JGOT7 C-POP แพทริกณัฐวัฒน์และ T-POP นำโดยศิลปินไทยอีก 5 headliner พีพีกฤษฏ์และบิวกิ้น โบกี้ไลออน นนทนนท์และอิงค์วรันธร เสริมทัพด้วยศิลปิน top chart ทุก award กว่าครึ่งร้อยชีวิต ยิ่งใหญ่ด้วยการผนึกพันธมิตรภาครัฐเอกชนชั้นนำได้แก่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานคร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สมาคมผู้ประกอบวิสาหกิจในย่านราชประสงค์ บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน บริษัทไทยฮอนด้าจำกัด บริษัทโคคาโคล่าประเทศไทยจำกัด บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัท General Car Services จำกัด บริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดอีกด้วย
เขาดาว 2024 นะครับ เราจัดขึ้นเป็นปีที่ 24 ติดต่อกันนะครับ ที่ลานราชประสงค์นะฮะเซ็นทรัลเวิลด์เขาดาวปีนี้เนี่ย เราจะมีไฮไลท์คือเรามีศิลปินมากกว่า 65 ชีวิตนะครับ เริ่มคอนเสิร์ตตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนครึ่งนะฮะ มีแต่ละ gen เนี่ยเข้ามานะฮะ เป็น non stop คอนเสิร์ตนะฮะ เรียกว่าเป็นเขาดาวที่เป็นไลฟ์คอนเสิร์ตที่ยาวที่สุดที่เคยทำมานะครับ รวมถึงนะฮะเรามี wristband นะครับ แล้วก็ wristband นี่จะทำ interactive ร่วมกับคนดูกับ ฝั่งเวทีนะฮะ มีพลุนะครับที่ ร้อยเรียงไปกับจอ panoramic นะครับ เป็นดิจิทัลนะฮะ ผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็จะมีภาพ AR นะฮะพิเศษขึ้นมานะครับ ก็ปีนี้เราจัดยิ่งใหญ่นะฮะ ให้แต่ละคนเนี่ยมาที่นี่ได้ ถ้ามาไม่ได้ก็ดูถ่ายทอดสดทางช่อง 3 ตั้งแต่2ทุ่มถึงเที่ยงคืนครึ่งนะฮะ แล้วก็ศิลปินไฮไลท์วันปีนี้เนี่ยเรามีทั้งยองแจ แล้วก็แพทริกนะฮะที่เป็น Asian Rising Star นะฮะขึ้นมาจะเห็นได้ว่าเซ็นทรัลเวิลด์สนับสนุนศิลปินใหม่ๆเนี่ยที่จะขึ้นอยู่ในเวทีทุกปีนะฮะทุกปีเราจะนำศิลปินใหม่ๆขึ้นมาทุกปี แล้วก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับติดตามชมได้ทางถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็ถ้าทุกว่างก็มาที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย เริ่มจะเต็มแล้วนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะฮะ มาชม Non-Stop Concert นะฮะหนึ่งเดียว Times Square of Asia ที่ลานหน้า Central World Central World Square นี้นะครับ ในเขาดาว 2024 ที่ Central World ครับ Production เนี่ยนะฮะเราจะเป็น เวทีที่ non stop นะฮะเป็นเวทีที่ ไฮดรอลิกเนี่ยครับมีเลื่อนขึ้นเลื่อนลงที่ คอนเสิร์ตจะไม่มีหยุดเลยนะครับ รวมถึงจอ panoramic นะฮะซึ่งเราเอาคอนเสิร์ตเนี่ยกับจอ panoramic ที่มีความใหญ่ที่สุดในเอเชียเนี่ย combine กันนะฮะงั้นคอนเสิร์ตจะเป็น Entertainment Concert เต็มรูปแบบนะฮะที่ทุกท่านสามารถจะชมได้นะฮะแล้วก็ยืนยันถึงความเป็น Times Square Asia ว่า สถานที่นี้สามารถจุคนได้ถึง 250,000 คนนะครับ กลางเมืองกรุงเทพ ซึ่งไม่มีที่ไหนที่สามารถจุได้มากขนาดนี้นะครับ รวมถึงเรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ 2,400 นายดูเทศกิจเนี่ยคอยดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่จะมาดูเข้าดาววันนี้ด้วยครับ มีต่างจังหวัดเรามีอยู่ประมาณ10 14 ที่นะครับ ในเมืองท่องเที่ยวหลักๆ ที่เราทำเขาดาวนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่นะครับ หาดใหญ่นะครับ พัทยานะครับ แล้วก็เมืองภูเก็ตนะเมืองท่องเที่ยวหลายๆเมืองพิษณุโลกขอนแก่นนะฮะหลาย ๆ เมืองแล้วก็ทำเขาดาวด้วยเพื่อ support ให้ประเทศไทยเนี่ย มีซอฟต์พาวเวอร์เผยแพร่ไปทั่วโลกครับครับเนื่องในวาระโอกาสดีปีใหม่ปี 2024 นะครับ ก็อยากจะอวยพรให้พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีกำลังวังชาในการ ทำงานในปีหน้าให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขมาก ๆ ในปีใหม่ที่จะถึงนี้ครับ